นี่แหละครับ ต้มเส้นขอนแก่น ต้มเส้นอุดร ต้มเส้นหนองคาย ต้มเส้นอีสาน ใส่โครงไก่ ใส่ตีนไก่นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับ เหลือแต่ใส่เส้นนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็ถั่วงอกนะครับ อร่อยมากนะครับ ถ้าเนื้อไก่เปื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะครับผม เจียวกระเทียมเรียบร้อยครับนี่ เจียวกระเทียมเรียบร้อย ไว้ใส่ครับผม เอาไว้ใส่ในต้มเส้นเรา ใส่เลือดลงไปแล้ว รอเดือดครับ ใส่เลือดลงไป รอเดือดครับผม อื้อหือต้มเส้นอีสาน ต้มเส้นอุดร ต้มเส้นขอนแก่น ต้มเส้นหนองคาย นี่แหละครับ ของแท้ทำกินเอง นี่แหละครับ ใส่ถ้วยเรียบร้อยครับผม ใส่หอม ใส่กระเทียมเจียวเรียบร้อย ปรุงเรียบร้อยครับ ปลาเฮาไปกินครับ ต้มเส้นอีสานครับผม ต้มเส้นอีสาน นี่ครับต้มเส้นอีสาน ต้มเส้นอุดร ต้มเส้นขอนแก่น ต้มเส้นบ้านผมเป็นจังซี่แหละ โครงไก่ครับนี่ คักๆเลย บ่ได้กินโดนแล้วเฮ็ดกินมันก็น่า ย้อนความหลังไปครับ สมัยตะกี้บ่ค่อยมีเงินเนาะ จัดงานวันเกิด สมัยเด็กน้อย แม่ก็สิต้มเส้นแจกหมู่แจกพวกแจกเด็กน้อยนำกันนะครับ กิน มันจั่งได้หลาย แล้วก็ประหยัดพร้อม ใส่โครงไก่ ใส่ตีนไก่ ใส่เลือดนี่นะครับ ผู้ใดได้โครงไก่ถือว่าสุดยอดแฮงนะครับ ได้ย้อนวัยเด็กแหน่จักหน่อย มา อืม อืม ขมกล่อม อืม อืม เนื้อข้อม คันว่าได้พวกนี้มาเนี่ย ไปร้านต้มเส้นได้พวกนี้มาสุดยอดครับครับ มีบ่จักโครงนะ เปิดท่านกับท่าน ผู้ใดบ่ท่านก็บ่ได้กินแล้ว ได้กินแต่ตีนไก่กับเลือด อยู่บ้านผมขอนแก่นมีร้านดังหลาย หลายร้านครับ แซ่บสุดร้านครับ การันตี อุดรก็หลายร้านครับ หนองคายก็หลาย แถบภาคอีสานตอนบนครับ เฮ็ดเป็นเบิดแล้วครับนี่ ต้มเส้น อืม หลุดเลย อืม อืม แซ่บอีหลีครับ ข้อแตกต่างมันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ มันเป็นต้มเส้น มันเป็นต้มใส่หยังก็ได้โครงไก่ ต้มน้ำใส่โครงไก่
แต่ซีอิ๊วดำ
ใส่ซีอิ๊วดำ ปรุงรสด้วยซอสอย่างธรรมดาครับ บ่มีน้ำก๋วยเตี๋ยว บ่มีเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นต้มเส้นธรรมดานะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดในเฮ็ดวิธีการในเฮ็ดเบิ่งครับ มีแต่ภาพถ่ายให้เบิ่งซื่อ แต่ว่าแซ่บอีหลี มันเป็นการย้อน ย้อนรสชาติเก่าๆสมัยเด็กน้อยครับ แซ่บอีหลี คิดฮอดสมัยตะกี้ ถ้วยละยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท
ห้าบาท
อืม แซ่บครับ ฝีมือ